อ่ะสำหรับสูตรสเลเตกับสแบงนะครับชนบนรอบที่แล้ว ชนที่แปดนะครับแปดไม่มาสิบหน่วยนะแปดไปร้อยแทนนะครับ ก็เป็น แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปเนาะไปร้อยที่ แปด หกห้านะครับ แปดหกห้า อืม ส่วนสเลเตมาสองตัวนะครับไม่มีหกคิดไว้แล้วว่ารอบที่แล้วถ้าพลาด ถ้าไม่มีตัวที่จับมาก็คือเลขหกเพราะวันนั้นผม ไปเน้นที่เจ็ดหกด้วยนะครับคิดว่าหก อาจจะไม่มีอยู่ในสูตรนี้ไม่ครบสามตัวจริงด้วยนะครับก็มาแค่สองตัวก็คือแปดกับห้ามานะครับ เลขหกไม่มามาตัวนี้ แปดรอบนี้ลองดูว่าจะกลับเข้ามาเดินสิบหน่วยต่อไหม นะครับรอบที่แล้วก็เข้าแบบนี้นะครับมาแบบนี้ห้าแปดสูตรนี้มันหลักหน่วยมานะครับเพราะแต่ก่อนผมเคยทำเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับนะสูตรสเลเตนะใครจำได้แล้วก็บางทีมันจะมาครบสามตัวเลยแล้วก็จะเน้นหลักหน่วยที่ตรงนี้เห็นไหมรอบที่แล้วก็ห้านะครับมาหลักหน่วย รอบนี้ลองดูสินะครับหลักแสนได้อะไร หลักแสนนะครับคือเลขเก้า เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เก้า แปด เก้าคือสามตัวบนครั้งที่ สี่นะครับ มา เก้า สอง สิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ห้าตัว แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองส่วนสูตรที่นำมาชน อันนี้สแบงอันนี้สเลเตสเลเตนะครับเก้าเนาะสเลเต อืมดอกสเลเตหอมไง <laughs> ดอกสแบงเอามาเล่นย่นขึ้นเนาะย่นขึ้นแล้วให้มันหมุนลงมาติวๆนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ตัวแรกคือเลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์อ่ะบวกทีละสามนะครับหลักหน่วยน่าจะอยู่ที่ตรงนี้สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับนี่มาดูตัวชนนะครับสองศูนย์นี้เขาชนกันที่ ตัวไหนรอบที่แล้วชนแล้วมาที่หลักร้อยนะ ก่อนหน้านั้นคือสิบหน่วยอยู่ แปด แปดจะมาอีกเหรอ เก้ามีไหมไม่มีศูนย์มีไหมมี หนึ่งมีไหมมี สองมีไหมมีอุ้ยชนสี่ตัว แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับก็จะต้องมี แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับเน้นสิบหน่วย กันร้อยไว้เหมือนรอบที่แล้วดันมาร้อยปกติจะเป็นสิบหน่วยนะครับรอบนี้น่าจะกลับมาเดินสิบหน่วยได้ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ทีนี้มาดูดับ เมื่อวานผมก็ให้ดับไปแล้วนะวันเมื่อวันใช่เมื่อวันปะวันก่อน ดับรอบนี้นะครับก็คือเลข ตัวนี้ครับ นะรอบนี้มันมีติดดับอยู่โชคดีไป โอ้ยปากกาแดงผมว่าจะไปซื้อปากกาแดงฝนดันตกนะครับเลยไม่ได้ไป <laughs> เอออะไรจะนี่ขนาดนี้วะ นะ เฮ้ยปากกาแดงหมดนะครับเอานี่แทนนะ X เนี่ย X อาจจะสีจางไว้หน่อยนะ มันไม่แดง อ่ะนี่ นี่ นะครับก็ จะได้ตามนี้ครับ เออใส่สีแดงอีกทีนึงจะได้มองชัดขึ้น แปดศูนย์หนึ่งสองนะครับสำหรับสูตรสแบงกับสเลเตที่ชนกันเนาะ ทีนี้ดับ รอบนี้ นะครับ นี่ สอง ติดดับ ถ้าจะค่าออกก็คือเลขสองอ่าสองน่าจะไม่มา สอง สอง นะเพราะฉะนั้นสองน่าจะไม่มาที่สิบหน่วยไปร้อยได้ไหม อาจจะไปได้แต่สิบหน่วยน่าจะไม่มีที่สองนะครับตัดออก ก็จะเหลือแปด เหลือศูนย์เหลือหนึ่งครับ รอบนี้เน้นหนึ่งเน้นศูนย์ เน้นแปด สามตัวนะครับเนาะ ตามนี้โอ้ยพรุ่งนี้ต้องไปซื้อแล้วไม่ไหวแล้วลงคลิปไม่ได้คลิปต่อไปว่าจะลงไม่ได้ลงแล้ว ต้องรอปากกาแดงก่อนนะเฮ้ยปากกาแดงผมเหลือนี่หน้าแป๊บนึง อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับปากกาแดง ลืมไปว่ามี <laughs> แปด ศูนย์ หนึ่งครับนี่จะเหลือตรงนี้ สิบหน่วยก็จะดับที่เลขสองนะครับสองน่าจะ นี่ติดดับ ถามว่าไปร้อยได้ไหมต้องไปลุ้นว่าหลักร้อยมันจะดับที่สองไหม รอบที่แล้วดับ ดับร้อยเอาอยู่หมดเนาะ อ่านี่ติดดับนะครับเหลือแปดเหลือศูนย์เหลือหนึ่งครับสามตัวเนาะ ลุ้นกันนะครับ แปด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ คอยมาสิบหน่วยนะหลัก ไปลุ้นที่ตรงนี้ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ตัวไหนจะมาสิบหน่วยนะครับรอบนี้น่าจะกลับมาเดินแล้วนะ คงไม่หลุด <laughs> สองงวดติดคงไม่หลุดไปหลักร้อยนะงวดนี้โอเค คลิปถัดไปก็จะเป็น ชนล่างนะอันนี้ชนบนนะครับสเลเตสแบง อืม รอดู อี พี ถัดไปนะผมมีสิบบนมาฝาก ชน ตัวเดียวสองตัวประมาณนี้ล่างรอบนี้อาจจะมีสูตรน้องใหม่ที่ ได้แค่สองตัวนะครับเด่นล่างสองตัว รอบนี้ได้สูตรใหม่ให้ชมอีกก็รอลุ้นรอรับชมกันนะครับ ตัวเลขมันจะกระชับขึ้นนะครับโอเคโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ